โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V นั่นเองฮู้โอเคครับ วันนี้ก็จะอยู่กับตัวละครน้องถุงนะครับ โอเค เรามาเป็นผู้ล่ากันอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับ รู้สึกเหมือนตอนนี้จะมีหมอเยอะเลยทีเดียวเชียว ไม่มีอะไรบ้างเรากดเต็มพร้อมเลย รู้สึก เขาจะเล่นหมอ3คนจริงดิ เฮ้ย จริงดิ อุ๊ย ทหารรับจ้าง เดี๋ยวนะ ตัวละครฟรีวันนี้ก็เป็น ช่างภาพอะไรนั่นไม่รู้ เครื่องจักรกล ทหารรับจ้างเปลี่ยนสกิน โอ้โห อวด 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 ช่างแต่งศพ เดี๋ยวเราจะทำการ ฆ่าช่างแต่งศพก่อนนะครับเพราะว่าช่างแต่งศพนั้นมีกล่องศพ แล้วเขาสามารถเกิดใหม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการกำจัดเขาก่อนนะคะ ความทรงจำของรีโอเนี่ย แมปที่แถม ปิ้วๆมาให้นะ แถมหิมะ ที่ปลาแล้วมองไม่เห็น มาฟรีๆนะฮะ หูขึ้นแสดงว่าทางนี้มี จักรกล เจ็บ ตืบ โบ๊ะ แหม มันตายเร็วจริงๆเลย เกมนี้บอกเลยว่าจบเร็วตายเร็วนะครับ แอะ มานั่งจากนี้ ไม่ได้ไหนหรอ นี่เลย เฮ้ มันไม่มีชีวิตเลย บ้าเลย อี จับนางไป ทำการปักต้นไม้นะครับ จะได้มีลูกไฟ เราต้องเอาลูกไฟฆ่าเขาก่อน เฮ้ย กระตุก ไม่ให้ช่วยหรอก หี ลงเขาไปช่างเขาไปนะ ทำไมเขามาช่วยเพื่อนกันเนาะ ทั้งๆที่เพื่อนคนนี้ก็ไม่น่าจะสำคัญ เรียบร้อยเขาได้ทำการตาย ลงไปแล้วนะคะ <laughs> ทำไมต้องทำเสียงกระซุบซิบด้วยเนี่ย จะมีคนหักกิ่งไม้เราแถวๆนี้นะ เราเห็นเนี่ย เพราะพวกคุณนั้นไม่หักกิ่งไม้ของดิฉัน ดิฉันอภัยไม่ได้นะ แถมช่วยนักแต่งศพของดิฉันอีก ดิฉันรับไม่ได้นะ ตามคุณหมอก่อนเลย มันไส้ เฮ้ยเหมือนโปเลย เตรียมตัวแบบ ปุ้ม ไม่โดน ปุ้ม โอ้ นี่ ล้ม ตายแล้ว พี่จ๋าตายแล้วเหรอ ทน มันต้องมาช่วยเพื่อนแน่เลยเนี่ย อีจับนั่งไป โทษหนาที่พังเก้าอี้ฉันโดยไม่รับผิดชอบ หืม ช่างแต่งศพ คิดมาช่วยอีกไหม ให้ตายสิ นี่ไง พี่ฉันจะศพไปแล้ว เฮ้ยกล่องศพก็อยู่นั่น จับอีหมอนี่นั่งก่อน เราไม่ได้ซีเรียส ฮี มันจะยังมีตัวแถวนี้อยู่เนี่ยจะเป็นนายอีฟ เรียบร้อยนะครับหมอนายอีฟก็ตายซะ ตายกันหมดเลย มีตัวไหนอีกไหม นายอีฟไปล้มตรงไหนเนี่ย น่าจะไปล้มข้างในนะทุกคน เดี๋ยวลองเดินไปหาดู ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ไหนวะ แย่แล้วสิ ล้มอยู่ไหนวะ โหขึ้นแถวนี้ โอ้ย เน็ตก็ได้นะทุกคน เน็ต โอ้โห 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 เน็ต ถึงก็เดินถอยหลังได้เลยนะคะทีเดียว เราจะรอสภาพ โอ้โห อือหือ จวดล้ม ถ้าวนนะ วนนะโดนลูกไฟนะ ไม่คิดจะช่วยเพื่อนหน่อยหรือไง ใจบาปจัง นี่ไง โอเค ช่างแต่งศพอยู่ตรงนั้น ช่างแต่งศพน่าจะลุกเองได้นะทุกคน นั่นไง ว่าแล้ว โอ้ แหลกขั้นไหนเนี่ยถามจริงๆ โอ้โห ทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหม แหลกใช่ไหมทุกคน โอ้ ไม่ไหวแล้วเปิดในมือถือแป๊บ จืดๆ เออ เออ ปล่อยเขาไปนะคนนั้นอะ เรามาจุดเด่นนี้ตรงนี้นะเขารู้สึก อยากตายนะ มันต้องไปหาไอ้ตัวนั้นอีก ตายไหนวะเนี่ย แถวๆนั้นแหละมั้ง ตามจริงปล่อยไว้นี่ก็ได้วะ อีกอย่างมันลุกเองแล้ว ไปหาในอีฟดีกว่า ในอีฟน่าจะสำคัญกว่า อีฟลูก เอล้มแล้วมันจะไปอยู่ตรงไหนได้เนาะ เฮ้ เดินหาใครไม่เคยเจอเลย จริงลุกละ ช่างมันเถอะ ให้มันรอดไปเถอะ เอ๊ะจะว่าไปไม่มีใครปั่นเครื่องนี่หว่า เกือบจะหาแกไม่เจอละ <laughs> ถ้าหาไม่เจออีกคือตกใจเลย โอ้โหหลุดอีก วิปริตเอ้ย พาไปหาเพื่อนแกซะ หยุด นี่ล้ม ให้ตายสิจับนั่งก่อน จะไปอยู่ไหนได้ถ้าเกิดไม่ปั่น ต้องหาเครื่องจะปั่นยังไง น่าจะปล่อยให้เพื่อนตายเลย น่าจะเดินหาหลุมเจอแล้วมั้ง เพราะฉะนั้นเราต้องเดินหาให้เจอหาหลุมให้เจอก่อน แล้วก็มีเควสแต่ไม่ทำ ออกได้ยัง ออกไปยัง เฮ้ เครื่องเยอะอย่างนี้หายากแน่เลย ประตูอยู่ไหนเนี่ย หาประตูเจอเป็นอันโอเคแล้ว ฮะ โหขึ้นแถวนี้ แสดงว่าประตูอยู่แถวนี้ ประตูหรือหลุมวะ หลุม ปะ โอ้ เจอต่อหน้าเลย ได้ใช้แล้ว พับมาอีก เราเจอแล้วเราจะวิ่งตามเขาเลยนะ ไหนๆเขาก็ไม่เจอหลุมแหละ ดูลูกไฟด้วย แค่เดินตามก็น่าจะพอแล้วแหละ เลือกเก้าอี้นี้สินะ เราจะไม่นายพี่จะบายเองนะ ลาก่อน เฮ้ย กว่าจะจบ แม่รอสักพังก็ไม้อุ่งอิ่มก็ไม้มั่ง ให้ตายสิ เฮ้ย ชนะแบบว่า เขาแบบไม่ยอมปั่นไฟอะครับ ก็เลยชนะ เฮ้ย จะให้ทำไงได้น่ะนะ โอ้ย กว่าจะมีโอกาสได้มาพูด ขออภัยที่พูดน้อยนะ เพราะเราเป็นร้อยในอ่ะ เอ้ย ร้อยไหน ร้อนในนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย